แอเรียลเธอไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ อยากจะอยู่กับพวกคนบนดิน อยากจะยนยินเขาเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกว่าอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินว่า คนจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขา เดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับเจ้าหญิงแอเรียลนางเงือกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แอบหนีมาเที่ยวอีกแล้วนะ เนี่ยเสกขาขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์เพื่อมาเจอเด็กๆเลย อ่ะเรามาทบทวนเรื่องสระเอียกันก่อนนะคะ ใครจำสระเอียได้บ้าง อ่าสระเอียจะมีสามตัวนะคะ เด็กๆก็คือสระเอ สระอี แล้วก็ตัวยอยักษ์ รวมกันเรียกว่าสระเอีย ออกเสียงตามคุณครูนะคะ เอีย อีกครั้งค่ะ เอีย เก่งมากค่ะ เวลาเขียนพยัญชนะต้นจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะไปเราไปฝึกอ่านประโยคสระเอียกัน เอาละค่ะเด็กๆ เราจะมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระเอียกันนะคะ เราจะค่อยๆอ่านกันไปทีละคำนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะ มอแอแมเมเอกแม่ ถออะกอถัก ปอเอียเปีย หอไอไหไม่โทให้ ฉออะนอฉัน อ่านพร้อมกัน แม่ถักเปียให้ฉัน อีกครั้งค่ะ แม่ถักเปียให้ฉัน เก่งมากค่ะ เห็นไหม ใครอยู่บ้านแล้วแม่ถักเปียให้บ้างคะ อ่า หลายคนเลยนะคะ ถักเปียก็คือผมเปียนะคะ ที่เป็นเปียลงมานั่นเองนะ อ่ะ ประโยคต่อไป อ่า ประโยคต่อไปนะคะ เดี๋ยวค่อยๆฝึกอ่านทีละคำตามคุณครูฝ้ายนะ นอองอนองไม่โทน้อง ตออัวตัว ตอเอียเตียไม่โทเตี้ย กวอากวาไม้เอกกว่า พออีพีไม้เอกพี่ อ่านเป็นประโยคนะคะ น้องตัวเตี้ยกว่าพี่ อีกครั้งค่ะ น้องตัวเตี้ยกว่าพี่ เก่งมากค่ะ ประโยคต่อไป อ่าเด็กๆอ่านตามครูนะคะ ค่อยๆอ่านทีละคำนะ แล้วค่อยอ่านเป็นประโยคนะคะ วออัววัว ตออัวตัว มอเอียเมีย กออินอกิน หอยออาหยาไม่โทย่า วัวตัวเมียกินหญ้า อ่าวัวตัวเมียกินหญ้านะคะ วัวตัวเมียก็คือวัวที่มีนมนั่นแหละค่ะที่เราดูกันคราวก่อนนะกำลังกินหญ้าอยู่เลยนะคะอ่ะประโยคต่อไป อ่ะค่อยๆอ่านตามคุณครูนะคะ มอแอวอแมว ลอเอียเลีย มออือมือ พออพอไม้เอกพ่อ อ่านเป็นประโยคว่า แมวเลียมือพ่อ อีกครั้งนะคะ แมวเลียมือพ่อ เก่งมากค่ะ ต่อไป เอาละค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านก่อนที่จะไปเล่นเกมกันนะ ค่อยๆสะกดตามคุณครูนะคะ พออีพีไม้เอกพี่ ซออือซือไม้โทซื้อ ปอเอียเปีย นอโอโน พี่ซื้อเปียโน เปียโนก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปเล่นเกมแล้วแหละเด็กๆ ไปไปกันเลย เอาละค่ะ ได้เวลาแห่งความสนุกแล้วนะคะ เด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองใต้น้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมตามล่าหาคำสระเอียในประโยค โดยที่คุณครูฝ้ายเนี่ยจะให้เด็กๆ ฝึกอ่านประโยคนะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพมาใบ้ให้ว่ามีคำสระเอียซ่อนอยู่ในประโยคนั้นด้วย เป็นคำว่าอะไร ให้เด็กๆ ลองดูรูปภาพให้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ อ่ะเกมแรกนะคะ เอ๊ะ มีรูปภาพให้แล้ว แต่เป็นคำสระเอียคำว่าอะไรนะ เด็กๆลองทายสิ อ่ะอ่านตามคุณครูนะ เดี๋ยวครูจะอ่านประโยคลองใบ้ให้นะคะ แม่ถัก ถักอะไรเอ่ย ให้ฉัน ใครเวลาคิด ถักอะไรนะ ถักอะไรนะ คำสระเอียด้วย ถักอะไรนะ บางคนรู้แล้ว เฉลย แม่ถัก เปียนะคะ เปียเขียนยังไงนะ อ่าตามคุณครูค่ะ แม่ถักเปียให้ฉัน เก่งมากค่ะ ได้แล้วหนึ่งคะแนน ข้อต่อไป อ่า เกมข้อนี้ อ่านตามคุณครูนะ น้อง อะไรนะ กว่าพี่ ตัวอะไรคะเนี่ย คำสระเอียด้วยให้เวลาคิด น้องอะไรกว่านะ ตัวอะไรนะ เรียกว่าตัวอะไรนะ เฉลย เขาเรียกว่าตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ตัวเตี้ยเขียนยังไง เดี๋ยวดูนะคะ อ่า ตัวเตี้ยเขียนแบบนี้ค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะ น้อง ตัวเตี้ย กว่าพี่ น้องตัวเตี้ยกว่าพี่ ตัวเตี้ยก็คือตัวเล็กกว่านั่นเองค่ะ ใครได้สองข้อสองคะแนนแล้วเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไป อ่า และข้อสุดท้ายนะคะสำหรับเกมในวันนี้ แมวทำอะไรพ่อ ดูสิ เป็นคำสระเอียนะคะ ให้เวลาคิด ทำอะไรอยู่นะ มีลิ้นแลบลิ้นออกมาด้วย เขาเรียกว่าทำอะไรนะ หมดเวลาหลายๆคนรู้แล้วนะคะ แมวกำลังทำอะไรมือพ่อลูก เลียมือนั่นเอง เอ๊ะ เลียมือเขียนยังไงนะ เดี๋ยวครูฝ้ายจะเปิดให้ดูนะคะ อ่า เลียมือเขียนแบบนี้ค่ะ อ่านตามคุณครูนะ แมวเลียมือพ่อ อีกครั้งค่ะ แมวเลียมือพ่อ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกสามข้อเลยยกมือหน่อย ปรบมือตัวเองดังๆค่ะ อุ๊ย วันนี้หมดเวลาแล้ว เจ้าหญิงจะต้องกลับเมืองแล้วล่ะค่ะ ได้เวลากลับไปที่ใต้น้ำแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะ ไป ไปดูการบ้านกัน
การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายและเจ้าหญิงแอเรียลอยากให้นักเรียนทบทวนฝึกอ่านประโยคจากคลิปวิดีโอให้คล่องอีกครั้งนะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณครูฝ้ายและเจ้าหญิงแอเรียลต้องลาไปก่อนนะ ต้องกลับไปเมืองใต้น้ำแล้วล่ะ บ๊ายบายเด็กๆ สวัสดีค่ะ